รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำเดือนเมษายนนะยังไงก็กราบสวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับนะก็ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับเอาละเรามาดูกันนะชาวราศีธนูดาวประจำตัวก็เหมือนเดิมเลยนะก็คือดาวพฤหัสบดี
นะครับดาวพฤหัสบดีคือตัวเรานะต้องบอกอย่างนี้นะว่าคลิปเนี้ยผมจะพูดแค่เรื่องของการเงินการงานความรักนะก็จะพยายามไม่ให้เกิน15นาทีถึง20นาทีนะแล้วก็หลังจากนั้นออกอีกคลิปหนึ่งเป็นเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคและสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับและอีกภพหนึ่งเป็นการเรื่องของดาวจันทร์นะท่านสะดวกช่วง ไหนก็ดูตามนั้นนะครับเพราะว่าคลิปปัจจุบันผมเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับลูกค้าบางท่านก็บอกว่ามันยาวไปนะเลยทำไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่นะก็พยายามจะประมาณนี้นะครับเอาละแต่ก็จะพยากรณ์เหมือนเดิมเลยนะเพียงแต่ว่ามีการตัดต่อให้มันน้อยลงแค่นั้นเองนะแต่รายละเอียดยังเหมือนเดิมนะครับเอาละนะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ได้มีการย้ายไปแล้ว ตัวเราเองเนี่ยย้ายไปแล้วย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุม นะครับ ในราศีกุมเนี่ยเรายังคงเสวยฤกษ์เทสาตีอยู่ก็คือเป็นฤกษ์ที่ต้องเข้าหาผู้คนนิดนึงเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับผู้คนมากมายนะและมันก็ตรงฤกษ์พอดีเพราะว่านะฮะ คำว่าสหชาติมันแปลว่าการเดินทางแปลว่าการติดต่อแปลว่าสื่อโซเชียลอะไรต่างๆหรือการประชาสัมพันธ์ตัวเองอะไรก็แล้วแต่ ชาวราศีธนูคุณอยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่สังคมต้องการคนหมู่มากต้องการนะครับก็จะทำให้คุณเองเนี่ยมีชื่อเสียงบางคนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องหาคอนเทนต์นะครับเพื่อให้ตัวเองมีคนรู้จักนะหรือตัวเองเป็นคนค้าขายออนไลน์ก็ทำยังไงก็ได้ใช้สื่อหรือเครื่องมือยังไงก็ได้นะครับทำให้คนรู้จักสินค้าเราทำให้คนรู้จักตัวเราเองนะแล้วจะให้คุณกับดวงชะตาแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของปัญญาปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายดาวพฤหัสบดีนั่นหมายถึงว่าตัวเองให้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีนะตำรับตำราถ้ายังไม่รู้ก็ไปศึกษาค้นคว้าวิจัยอ่านเลยนะอะไรที่เราอยากรู้เราก็ศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วพฤหัสยกหน้าพฤหัสเปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกหน้าก็คือให้คุณกับดวงชะตาถือว่านะครับเป็นจังหวะที่ดีแล้วชาวราศีธนูยังได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับถ้าอันนี้คือเรียกว่าเป็นประเภทนะสัญลักษณ์รูปคนก็คือมีราศีธนูราศีกุมราศีเมถุนนะแล้วก็ราศีกันราศีตุลจะมี5ราศีนะที่เป็นประเภทณระเกณฑ์นะถ้ามีเลข4เลข5เลข6เลข7อยู่ในภพดังกล่าวก็คือภพที่1ภพที่3นะแล้วก็ภพที่7นะครับแล้วก็ภพที่11นะครับเราจะเรียกว่าองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์แบบดาวพฤหัสก็คือ1ไม่ขาดคนช่วยเหลือองค์เกณฑ์จะมีหลายอย่างนะคือเราต้องรู้ก่อนว่าองค์เกณฑ์มีหลายอย่างองค์เกณฑ์เลข4ก็คือเป็นเรื่องของเลข4นะองค์เกณฑ์ดาวพฤหัสองค์เกณฑ์ดาวพระศุกร์องค์เกณฑ์ดาวพระเสาร์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องราวของแต่ละคนนะแต่สำหรับชาวราศีธนูนะครับองค์เกณฑ์ก็คือดาวพฤหัสที่มาจากตัวเราเองแล้วก็มาจากเจ้าเรือนหลักทรัพย์นะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูจะโดดเด่น นะฮะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินผู้หลักผู้ใหญ่คนสนับสนุนคุณพ่อคุณแม่ผู้บังคับบัญชา
นะครับสนับสนุนให้เราเป็นองค์เกณฑ์นะเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์โทษทีนะถ้าองค์เกณฑ์จะต้องมีเลข1เลข5เลข7อยู่ในภพ ตนุนะอันนี้เราเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับ ทีนี้ก็ถือว่าอยู่ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะดีแต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเราจะต้องโชว์ความสามารถเพราะว่าตัวเราเองก็จริงนะครับแต่ว่าเจ้าเรือนเนี่ยก็คือพระราหูวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองจะประสบปัญหาอะไรได้ประสบผลสำเร็จได้เนี่ยคุณจะต้องแก้ไข ปัญหาและอุปสรรคต่างๆด้วยนะเพราะดาวเจ้าเรือนสหชะก็คือพระราหูนะเราจะอ่านว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอรินั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดให้ได้นะราหูตำแหน่งนี้เราจะเรียกว่าราหูขันธพลนะครับค่อนข้างที่จะ เก่งฉลาดนะแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ปัญญาด้วยกันทั้งคู่อันนี้ปัญญาบริสุทธิ์อันนี้ปัญญาเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณนะนั่นแหละก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับก็ถือว่าดีนะเอาละต่อไปนะ เรามาดูเรือนการเงิน นะครับเรือนการเงินก็คือดาวพระเสาร์ แน่ๆเลยชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ ดาวพระเสาร์ณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่เป็นเกษตราธิบดี การทำนายนะครับของชาวราศีธนูนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆที่เข้ามาอันเนี้ยก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะและทุกคลิปก็จะเป็นในเรื่องว่าการเงินดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีหลายหลายท่านลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาตรวจดวงชะตากับผมว่าถามอาจารย์ไปสำนักไหนอะไรยังไงเขาทำนายดีแต่ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูแย่เหลือเกินนะก็ต้องให้คุณสังเกตว่าดาวณปัจจุบันนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคุณดาวพระเสาร์คุณเป็นการกินีหรือเป็นอุตสาหะหรือเปล่า นะครับหรือมีการกินีจรอื่นมาเกี่ยวข้องกับภพการเงินคุณหรือเปล่านะหรือดาวที่ตั้งรับเป็นดาวศัตรูกับดาวพระเสาร์หรือเปล่านะครับเกณฑ์พิเศษต่างๆด้วยหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนั้นแหละจะเป็นการบอกว่าพระเสาร์เนี่ย นะครับเรือนการเงินคุณเนี่ยอยู่นิ่งไหมแต่ถ้าเกิดในพื้นคุณไม่มีอะไรเลยมีเสาโดดๆตั้งอยู่เงี้ย มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินสูงนะครับแต่ถ้าเกิดมีดาวศัตรูมีอะไรมาข้องแวะด้วยเนี่ยมันก็ต้องลดทอนไปตามอิทธิพลของดวงดาวเพราะดาวมีทั้งหมด10ดวงนะครับนะแล้วก็มีภพเรือนเนี่ยเข้ามากระทบนะครับมันก็เปรียบเสมือนว่า เราอยู่บ้านของเราเฉยๆเนี่ยนะ ถ้าไม่มีใครมายุ่งกับทรัพย์สินเงินทองเราเงินทองเราก็อยู่เต็มบ้านนะแต่ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ย มีคนรู้ว่าบ้านเรามีเงินเนี่ยนะอาจจะมีการวางแผนมาปล้นเงินในบ้านเราก็เปรียบเสมือนดาวร้ายๆเข้ามาอยู่ในบ้านเรานั่นแหละเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะก็แน่นอนนะดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรอ่ะ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนเนี่ยการเงินเนี่ยมันจะสัมพันธ์อยู่3เรือนก็คือ1เรือนเจ้าเรือนการเงินนะครับนะ2ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องของการลงทุน นะครับ3ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับ นี่ดาวศุกร์ดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่นะครับ นะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนูนะปัจจุบันเนี้ยนะครับด้วยดาวอังคารณตอนนี้เนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้ละ เขาเรียกว่าการลงทุนวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีและการเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปฏิสัมพันธ์
ข้องแวะนะครับกับ เขาเรียกว่าลูกค้าใหม่ๆนะครับเกี่ยวลูกค้าใหม่ๆนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เองเนี่ย นะครับณตอนนี้นะก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็เท่าว่าการเงินเนี่ยอันนี้ดีแน่นอนนะการลงทุนก็อยู่ในช่วงของ การเข้าหาผู้คนเนี่ยชาวราศีธนูในเรื่องตอนนี้นะก็สรุปสั้นๆเลยการเงินคุณดีโดดเด่น นะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีการกระจาย เขาเรียกว่าสินค้าด้วยมีการติดต่อมีการประสานงานเพราะว่าดาวสหชะก็คือการติดต่อนะเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าใหม่ๆนะคุณไปลองสังเกตตรงนี้มานะครับแล้วก็ลองใช้วิชาความรู้แก้ไขปัญหาดูซิว่าสินค้าของเราเนี่ยพอจะจับใจนะไปช่องทางไหนบ้างนะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเอาละนะต่อไป นะครับเรามาดูกันในเรือนของ คู่ครองกันบ้าง นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับก็คือดาว พระพุธนะฮะ เอาละ ดาวพระพุธเองนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่นะครับ11จนถึงวันที่28เวลาเที่ยงนะครับ18นาทีก็ยังอยู่ในราศีเมษ นะครับอยู่ในราศีเมษนะ หลังจากนั้นนะครับจะ ให้ระวังนะครับในช่วงวันที่12ถึงวันที่14เข้านวังพิษนาค นะครับอันนี้ไม่ให้คุณนะ ส่วนจังหวะที่ดีจะเป็นในช่วงของวันที่17ถึงวันที่28เข้านวังปู่เอกนะครับอันนี้เขาเรียกว่านวังปู่เอกนะ จะให้คุณกับดวงชะตาแล้วและหลังจากนั้นเนี่ย19ถึง26จะเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่ามหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับแล้วก็จะย้ายราศีนะครับไปในราศีพฤษภ นะครับในวันที่29เวลา 11:06 น.นะอันนี้เขาเรียกว่าเข้าโจโลเลิกก็เลิกต่อสู้เอาละเรามาดูกัน นะครับ ในช่วงนะครับที่ดาวปัตตนิเนี่ย นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีเมษ นะเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในช่วงของปุตตะ นะความรัก คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความรัก ครั้งใหม่ นะเกิดขึ้นนะครับคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะหัวจิตหัวใจคุณกระชุ่มกระชวยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกดีๆนะครับนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ อะไรอะคู่ครองที่อายุน้อยกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รุ่นน้องในที่ทำงานเด็กฝึกงานนะครับ มาเป็นคู่ครองได้ หรือเราจะแปลว่าเสาะแสวงหาก็ได้ครับนะเพราะว่าปัตตานีเนี่ย มันแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามใช่ไหมถ้าเราจับไปที่คู่ครองเนี่ยเวลาไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยมันแปลว่าเราเสาะแสวงหาสำหรับคนโสดนะเสาะแสวงหาอยากจะมีใครสักคน นะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับมีแฟนอยู่แล้วก็ต้องขอว่าอย่างนี้นะว่า พยายามอย่าไปบังคับเขามากนะครับบางคนเนี่ยมีคู่ครองก็เลี้ยงดูคู่ครองเหมือนลูกในลักษณะที่คอยเอาใจใส่ทุกอย่างกินข้าวหรือยังอาบน้ำหรือยัง take care ดูแลจิกอะไรประมาณนี้บางทีคู่ครองเขาอาจจะไม่ชอบ นะครับแต่ถือว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ดีนะแต่อาจจะต้องบอกให้เข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยเขารู้สึกดีอยู่แล้วนะกับการที่เรา จู้จี้จุกจิกหรือเอาใจใส่เขาอะไรประมาณนี้เขาก็รู้สึกดีนะแต่บางทีเนี่ยนะครับเขาก็อาจอยากจะมีในมุมที่ไม่มีใครมาบังคับบ้างก็ได้เนาะอันนี้เราก็ลองพิจารณาดูนะแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองในพื้นดวงเจ้าชู้นะครับต้องบอกงี้นะฮะคุณมีเกณฑ์ที่คู่ครองคุณเองเนี่ยนะครับอาจจะมีกิ๊ก อาจจะมีคนใหม่หรืออาจจะจีบไปเรื่อยหรืออะไรเงี้ยให้คุณทุกข์นะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในพื้นฐานดวงด้วยนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะ แต่สำหรับคนที่สนใจนะครับเกี่ยวเรื่องของธุรกิจนะครับนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอยู่นะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเหตุผลง่ายๆเลยก็คือว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณเนี่ยไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับแล้วก็ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอริอริแปลว่าบริการนะถ้าเกี่ยวเรื่องของธุรกิจนะ เราไปบริการนะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเพื่อก่อเกิดนะครับธุรกิจหรือรายได้ของคุณนะเพราะว่าคุณจะต้องมีการเดินทางมีการเข้าหาตรงนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะจ๊ะนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับ ในวันที่นะครับ29นะในวันที่29เนี่ยก็จะย้ายเข้าไปในราศีอริแล้วตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้นะ เข้าไปอยู่ในเรือนของอริแล้วอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของปัญหานะครับแล้วก็อุปสรรคอะไรต่างๆนะ คือเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยอยู่ในเรือนอริมันแปลว่าต้องทำความเข้าใจกันนะตกลงกันแต่โอเคแหละมันอยู่ปลายๆแล้วล่ะนะเพราะวันที่29เนาะเดี๋ยวค่อยออกคำพยากรณ์ของนะครับเดือนหน้านะแต่ว่าดาวพุธเองเนี่ยยังเดินในช่วงของวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยยังอยู่ในราศีมีนนะครับเข้าราศีเมษในวันที่11นะในวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยในช่วงที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่2ถึงวันที่4อันนี้เข้านวางปูเอกเป็นราชาฤกษ์นะหลังจากนั้นก็วันที่5ถึงวันที่10เนี่ยเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆนะครับทีนี้เนี่ยตอนที่อยู่ในราศีเนี่ยเขาเรียกปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะมันจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับนะ ปรึกษาหารือกับคู่ครองเรากับแฟนเราว่าเราจะดำเนินวิถีชีวิตยังไง นะครับทำยังไงให้เราอยู่กันรอดนะในสถานการณ์ของโรคภัยไข้เจ็บ นะครับที่เป็นโรคระบาดนะอาจจะมีการปรึกษากันคุยกันอะไรที่ เคยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายลดส่วนไหนได้ก็ลดนะครับนะมันเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เราต้องปรึกษากันนะครับเวลาปัตตานีไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเพื่อให้อยู่รอดในเรื่อง ของวิถีชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับนะ
แต่สำหรับคุณโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ครองนะก็ต้องบอกว่าได้คู่ครองที่สมบูรณ์พอสมควร นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เพราะว่าปัตตานีไปพันธุเนี่ยเขาเรียกคู่ครองมีหลักทรัพย์นะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแต่งงานในช่วงนี้ก็ได้อาจจะค้นหาดูใจกันมานานก็ถึงเวลาแต่งงานเพราะพันธุเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งในภพของสถาบันครอบครัว นะปัตตานี เนี่ยก็เหมือนกันนะทีนี้ปัตตานีอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะ เห็นดีเห็นชอบจากญาติพี่น้องนะครับหรือเราอยากจะออกเรือนหรือเราอาจอยากจะมีคู่ครองที่ดีอะไรประมาณนี้และดาวพฤหัสเดินดีด้วยนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนพฤหัสก็คือเดินเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชะเนี่ยนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองดีแล้วก็รักใคร่สนิทสนมกันนะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของการงานกันนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือนะครับดาวเหมือนกันเลย นะครับดาวพระพุธ นะครับก็ ตอนที่ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อก่อร่างสร้างตัวเพื่อทำให้ตัวเองสำเร็จนะถ้าตามโฉลกของดวงแล้วคุณจะต้องวางแผนแล้วนะว่าคุณจะดำเนินวิถีชีวิตยังไงในช่วงนี้ในสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บคุณจะอยู่ยังไงมีการทำบัญชีรายรับมีการทำบัญชีรายจ่ายนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรจะลดอะไรควรจะเพิ่มอะไรนะถ้ามันใช้มากกันไปก็ลดถ้ามันหาไม่พอก็ต้องหาเพิ่มมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เวลากรรมะไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างตัวอยากจะมีบ้านมีรถนะครับอยากมีการงานอาชีพที่มั่นคงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวของเราเองด้วยนะครับนะในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยเพราะดาวหลายๆดวงค่อนข้างจะเกื้อกูลแล้วไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรการติดต่ออะไรเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถมีสำนักงานมีเกณฑ์สำเร็จสูงแหละต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะหลังจากนั้นนะครับวันที่11นะจนถึงวันที่28ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศี นะครับเมษอันนี้ถ้าอ่านตามตัวเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมะไปปุตตะนะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการคิดไอเดียจินตนาการหาคอนเทนต์อะไรต่างๆเพื่อเป็นการยอดกระตุ้นยอดขายอยู่เฉยๆไม่ได้ละนะครับมันต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นอะไรสักอย่างนะครับมีการพัฒนามีการต่อยอดนะก็ถือว่าโอเคนะหลังจากนั้นตอนที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอลิ นะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ วันที่29เนาะก็จะมีปัญหานะครับมีปัญหาบ้างนะแต่ก็เดี๋ยวค่อยออกคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนถัดไป นะครับเอาละนะยังไงก็ขอจบคลิปในเรื่องของนะครับการงานการเงินความรักนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อนะในเรื่องของปัญหาและอุปสรรค นะครับความขัดแย้งสุขภาพอะไรต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปยังไงก็นะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องกราบขอขมาอภัยนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพระผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตุ9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อนโยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกตุ9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกต9ก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ